House View ประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2025 GDP จีนไตรมาส 2 บวก 5.2% ดีกว่าคาดจากแรงส่งของการส่งออกและการลงทุนจากรัฐ แต่เรามองว่าเป็นผลชั่วคราวจาก Front Loading ของสหรัฐ และการกระตุ้นตามนโยบาย Mayor Economy ซึ่งเริ่มสะสมปัญหา Oversupply หรือ Involution ขณะที่แรงกดดันเงินเฟ้อยังอยู่ และการบริโภคยังอ่อนแอ เราจึงแนะนำคัดเลือกหุ้นจีนแบบ Selective โดยเฉพาะหุ้นเทคที่ยังมี demand แข็งแกร่งจากกระแส AI และไม่ได้รับผลกระทบมากนักจากภาวะ Deflation ทางด้านตลาด เมื่อคืน S&P 500 บวก 0.14% ท่ามกลางความคาดหวังว่านโยบาย tariff ของทรัมป์จะเป็นเพียงการกดดัน bond yield สหรัฐ 10 ปีบวก 1 บิปสู่ 4.43% ก่อนตลาดรอรายงาน CPI เดือนมิถุนายนในคืนนี้ ทางด้านข่าว ทรัมป์ขู่ตั้งภาษีนำเข้า 100% ต่อประเทศที่ค้าขายกับรัสเซีย หากปูตินไม่หยุดรุกรานยูเครนใน 50 วัน มีผลต่อประเทศใหญ่อย่างจีน อินเดีย และบราซิล นักวิเคราะห์มองว่าเป็นเพียงกลยุทธ์สร้างแรงกดดันให้สหรัฐหยุดสนับสนุนสงครามยูเครน ส่งผลให้ราคาน้ำมัน WTI ลบ 2.38% สินค้าเกษตรในสหรัฐ เช่น น้ำส้ม กาแฟ และมะเขือเทศ ปรับขึ้นแรงจาก tariff ต่อซัพพลายเออร์หลักอย่างบราซิลและเม็กซิโก แม้การกักตุนสินค้าจะยังพยุงราคาผู้บริโภคไว้ แต่หากแรงกดดันนี้สะสมอาจดันให้ CPI เร่งตัวขึ้น เราจึงแนะนำติดตามใกล้ชิดเพื่อประเมินท่าทีของเฟดในการรับมือกับแรงกดดันเงินเฟ้อที่ทยอยปรากฏ เงินเฟ้ออินเดียเดือนมิถุนายนชะลอลงเหลือ 2.1% ต่ำกว่าคาด จากแรงฉุดของหมวดอาหาร หนุนให้ธนาคารกลางอินเดียมีพื้นที่ในการผ่อนคลาย policy มากขึ้น แม้เพิ่งลดดอกเบี้ยไป 50 basis point ในเดือนพฤษภาคม แต่ยังต้องระวังผลกระทบจาก tariff สหรัฐ และเผชิญความผันผวนด้านภูมิอากาศซึ่งอาจกระทบเสถียรภาพเงินเฟ้อในระยะต่อไป